2,000 บาทนะครับ สุดยอดแท้
โรงเรียนนี่เฮ็ดเองครับ
อันนี้จุบอเด็ก40บอยังเหลือเลยครับนี่เบิ้งเนี่ย
ครับ
พุ่นครับ ยังเหลือแบบอีกผมมาประมาณ50บอเลยครับ ลงทุนโรงเรือน2,000 โอ้เยี่ยมมากเลยครับโรงเรือนอิฐหนึ่งก้อนเนาะอิฐหนึ่งก้อนแล้วก็เจาะกระป๋องเนาะอันนี้กระป๋องคาร์เนชั่นเนาะ
ครับ ครับ ครับครับ
เจาะกระป๋องธรรมดานี่แหละใส่เม็ดเจาะได้เนี่ยเบิ้งหูแบบจังเสียนะ
ควานครับควานควานเคาะ
ใส่ค้อนเจาะบ้านแล้วก็คิดตอนเนี้ยคิดเฮ็ดอย่างเนี้ยครับในอยู่บ้านครับผม
ก็ ว่าสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักนำครับแต่ว่าเป้าหมายหนูก็ว่าอยากได้จัก100บ่อแหละครับ
อ๋อ
สิค่อย
แต่ว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็เลยอุ้ยมันต้องมีล่ะเนี่ยเบิ่ง
ครับผม
ฟาร์มหนูพุกชัยภูมินี่แม่เบิ่งดูนี่พ่อตามเพจมา2 ปีแล้วเพิ่นว่า
<laughs> ไอ้เบิ้งมันนี่ร้อนเลยมันเนี่ย
อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะครับ
ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็มาที่ป่ามันนะครับไร่ข้าวโพดนะครับ วันนี้ก็มาส่งหนูที่นี่ครับอำเภอกระนวนนะครับ จังหวัดขอนแก่นครับตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ติดต่อจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเขตติดต่อนะครับ ก็เข้ามาก็เป็นพื้นที่ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ ที่นี่แล้วก็ผมมาดูฟาร์มที่นี่ก็รู้สึกเซอร์ไพรส์มากๆครับฟาร์มก็ทำง่ายมากอันนี้ก็คือ หลังคานะครับใช้แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับ ที่เป็นป้ายโฆษณานะครับ <laughs> เกลสาเก็บมาจากกรุงเทพนะครับ เพื่อมาทำก็โอเคครับ ผมว่ามันก็สามารถกันแดดกันฝนได้ก็คือ ถือว่าใช้ได้ครับ เราไม่จำเป็นต้อง ไปลงทุน อะไรเยอะนะครับ เนาะนะครับ ในส่วนของเรื่องโรงเรือนนะครับ ขอให้กันแดดกันฝนได้นะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นป่าข้าวโพดครับ อันนี้คือปลูกเตรียมไว้ให้หนูนะครับ แต่ว่าหนูมาก่อนนะครับ เดี๋ยวก็โตแล้วครับอีกประมาณเดือนกว่าก็พอดีแหละนะครับ พอดีกันนะครับ กับหนูที่กำลังจะออกมาสวัสดีคร
สัวัสดีครับผม
บ ชื่อคุณพี่อะไรเนาะ
กินดาครับเว้าเล่าได้ปะครับ
เว้าเล่าได้อยู่ครับ ผมเนาะครับเนาะสัมผัสภาษาเล่านะครับเนาะ
ครับผม ครับ
คุณพี่จินดาครับอยู่นี่อยู่ไสครับ คุณพี่
อยู่นี่เป็นบ้านน้ำมูลตำบลดุนสาดอำเภอกระนวนครับ
บ้านนามูลตำบลอหย่างเนาะ
ตำบลดุนศาสตร์
ดุนศาสตร์
ครับ
อำเภอกระนวน
ครับผม
จังหวัด
ขอนแก่น
ขอนแก่นแต่ว่าพื้นที่เนี่ยผมว่าเป็นเขตติดต่อฝั่งกาฬสินธุ์เนาะ
ครับผม
กาฬสินธุ์เนี่ยอำเภอหยังฝั่งนี้ครับผม
ทากันโทครับ
ทาคันโทเนาะอ๋อครับผมก็เป็นเขตติดต่อพื้นที่ บ้านใกล้เรือนเคียงกันเนาะฝั่งนี้ก็มาเลี้ยงหนูเนี่ยอยู่ข้างนอกเนาะครับมันบ่เนี่ยอยู่ให้เนาะเนี่ยครับ
ครับ ครับผม ครับ
ก็เป็นปลูกข้าวโพดทีมไว้ให้หนู
ครับ
นะครับผมพออยากสอบถามเพิ่มเติมครับ คิดจังไหนจึงอยากเลี้ยงหนูครับผม
ก็อยากมีรายได้ครับผมมากลับมาอยู่บ้านก็อยากมีรายได้ เสริมครับผม
ครับผม ขออยากสอบถามเพิ่มเติมอีกนิดนะครับ ก่อนหน้านี้เฮ็ดงานอยู่ไสครับผม
อยู่กรุงเทพครับผมเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพมาเป็น10กว่าปีแล้วครับ
โอ้ ตอนเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเป็นจั่งใดนะครับตอนนั้นครับความรู้สึกนะครับ
ก็อยากกลับมาอยู่บ้านอยู่หยังอยู่นำลูกนำเต้าไปซั้นแหล้วลูกเต้าก็ใหญ่เป็นสาวแล้วเนาะ
อ๋อเราได้มาอยู่ยังอยู่บ้านเลยหาโอกาส
ครับ
พอดีช่วงโควิดมาพอดีได้โอกาสดีเลยแม่นบ่ครับ
ใช่ครับ ครับผม
ถูกหวยกลับมาอยู่บ้านเลยบัดนี้
เออ <laughs> บ่ทันบ่ถูกครับบ่ถูก
บ่ถูกบ่ว่าแต่ถูก
บ่ถูกบ่ถูกแต่ว่าอาศัยว่าลูกเขาช่วยเหลือเขาหยังนะลูกเขา
ว่าถูก อ๋อก็เลยตัดสินใจพาครอบครัวมาอยู่บ้านซะนะครับตอนนี้เนี่ยเป้าหมายที่มาอยู่นี่เฮ็ดหยังเห็นเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักเนี่ยเฮ็ดหยังครับบัดนี้ความเป้าหมายครับที่เฮ็ด
ครับ ก็ เลี้ยงเทิงเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ครับเทิงสิว่าสิปลูกผักนำเฮ็ดหลายอย่างครับแต่นี่ก็แค่เริ่มต้นเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วอยู่ครับช่วง
อืม ครับผม
เริ่มเฮ็ดคอกเฮ็ดหยัง
ครับ ก็เริ่มเห็นว่าเริ่มเอาเป็ดเอาไก่มาแล้วนี่ข้ามาอยู่จักเดือนครับเนี่ย
มาอยู่บัง ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วครับ
เกือบ2 เดือนครับก็โอเคครับมาเริ่มมาสร้างมาลามสร้างกระต๊อบอยู่นี่เนาะ
ครับ
บ้านก็ให้เป็ดให้ไก่อยู่ไป
ครับผม
ให้ลูกอยู่ผู้เดียว พ่อแม่ก็มาอยู่นอกบ้านมาอยู่ข้างนอกเนาะก็จริงๆก็บั้นปลายชีวิตเฮาก็มาอยู่จั่งซี้ล่ะครับมันก็สะดวกสบายดีเนาะมาอยู่นอกบ้านมาอยู่อากาศโล่งๆแบบนี้นะครับเนาะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปเบิ่งในส่วนของ บ่อและโรงเรือนนะครับ
ครับครับ
โรงเรือนเนี่ยครับนี่ผมเซอร์ไพรส์มาข้างบนนี่ครับเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดทั้งเบิดนะครับเอามาแต่ไสครับเนี่ย
อันเหนียวมาแต่กรุงเทพครับผมช่วงไปทำงานเนี่ยเออเก็บมาเขาขอเขามา
เอามาจากกรุงเทพติ ครับเป็นป้ายโฆษณาแบบหลายๆอย่างเนาะ
ครับผม
ครับอ๋อเป็นสินค้าโฆษณาเนี่ยคือมาซอยโฆษณาเขา
<laughs>
<laughs> เนาะมันนี่บ่อนะครับในส่วนนี้บ่อนี่มันจะมีบ่อทั้งสูงทั้งต่ำนะครับก็คืออันนี้ความสูง52ท่อนบ่ครับเนี่ย
50 40ครับ
50 40เป็น90เซนเจ้ายืนเบิ่งดูครับนี่ ขนาดเพียงเอวจับหนูเป็นยังไงครับผมจับหนูสบายปะ
ก็ลำบากครับ ลำบากอยู่ครับ
<laughs> เป็นไหนคือสื่อไอท่อขนาดที่ความสูงนี่ครับ
มันช่วงแรกมันหาบ่มีครับ
อ๋อท่อบ่มี
ครับผมมันหาบ่มี
ก็เลยต้องใส่ เท่าไรที่มีอยากได้ก่อนบ่อยากเลี้ยงหนูแล้ว
เออคืออยากมาติดตั้งซะก่อนนะ
ให้มันเลี้ยวก่อนแต่ว่ารุ่นหลังนี่ก็เป็น40
ให้มันแล้วก่อน
40เนาะนี่กำลังดีเนาะ
เออช่วงหลังมานี่ก็เริ่มแบบเรียนหาหม่องอื่นครับหม่องที่มันมีแหละ
ครับผม
ที่ว่าสั่งเขามา
ครับโรงเรือนนี่เบิดงบจักบาทครับเนี่ยนี่ก็เป็นไม้แถวๆนี้แหละครับไม้ยูคาไม้หยังเนาะ
ประมาณ
<laughs>
2,000 3,000นี่แหละครับ
โอ้โรงเรือนครับมูลค่า 2,000 บาทนะครับสุดยอดแท้
โรงเรียนนี่เฮ็ดเองครับ
อันนี้จุบอเด็ก40บอยังเหลือเลยครับเนี่ยเบิ้งเนี่ย
ครับ
พุ่นครับ ยังเหลือแบบอีกผมมาประมาณ50บอเลยครับลงทุนโรงเรือน 2,000 โอ้เยี่ยมมากเลยครับโรงเรือนต้นทุนสุดยอดมากเลยครับ
ครับ
แต่ก็ระวังเรื่องลมนิดนึงเนาะอยู่นี่ลมแห้งบ่ครับ
ครับผม ก็
พอได้พอได้
พอได้ครับปีที่แล้วก็หลังคาพังสองเที่ยครับแต่ว่ามันก็บ่ใครมาโดนๆเที่ยมันสิมาเที่ยหนึง
อืม ครับผมก็บ่ได้มีปัญหาดอกก็ลองเบิ่งก่อนครับแต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วก็มีปัญหาดอกถ้าเบิ่งแต่หน้าฝนคันกันแดดกันฝนได้ก็สามารถเลี้ยงได้แล้วเนาะ
ครับ
นะครับก็เริ่มต้นจังซี่ก่อนเลี้ยงหนูให้ได้
ครับ
ให้ขยายหน่อยก่อนจังว่ากันลงเรือนบ่ต้องไปซีเรียสหยังเนาะพ่อเนาะ
ครับครับผม
โอเคครับส่วนฝานี่ครับฝาก็เหมือนกันครับนี่ฝานะครับก็เท่มากครับนี่ฝั่งนี้เป็น smart board ครับฝั่งนี้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดครับคือฟิวเจอร์บอร์ดนี่คุ้มค่าอีหลีเนาะ คุ้มค่าอีหลีฟิวเจอร์บอร์ดนี่ครับ
อันนี้
ก็
สิเปลี่ยนใหม่อยู่ครับสิเฮ็ดอันลงนั่นซื่อ
บอกว่าเป็นหยังครับก็คือใส่ได้คือเก่าบ่แต่เอาหินทับเพราะว่ามันค่อนข้างเบาเนาะ
ครับมันเบาอีกอย่างมันเบา
เอาก้อนหินทับก็ถือว่าโอเคละครับผมเนาะ
เบาอยู่
ส่วนระบบน้ำครับเบิ่งในบ่อครับปุ๊บในบ่อครับข้างในนี่ครับเป็นระบบน้ำแบบเก่าขออนุญาตยกขึ้นมาให้ผมเบิ่งนะครับผมโทษนะครับเด้อ
ครับ
ยกได้ปะ
เป็นระบบน้ำแบบดั้งเดิมครับ
นี่ อันนี้ระบบน้ำเป็นการตั้งน้ำแบบเริ่มต้นไม่ไหมผมเลี้ยงหนูครับผมเป็นจังซี่แหละครับนี่
เริ่มต้นเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับ
เริ่มต้นนะครับอันนี้ก็อยู่ทุ่งนาเนาะกับท่านในมีน้ำประปาเข้าอย่างเนาะ
ครับผม
โอเคแล้วก็แบบนี้นะครับอย่าฝ่าลงครับอย่าฝ่าลงนี่นะครับอันนี้ก็สอนวิธีการเฮ็ดนะครับผมปิดไปก่อนหนู วิ่งแลนซ้ายแลนขวาแล้วมันเครียดวิธีการเฮ็ดนะครับอันนี้คือเป็นอิฐหนึ่งก้อนเนาะอิฐหนึ่งก้อนแล้วก็เจาะกระป๋องเนาะอันนี้กระป๋องคาร์เนชั่นเนาะ
ครับ ครับครับ
เจาะกระป๋องธรรมดานี่แหละใส่มีดเจาะได้เนี่ยเบิ่งหูแบบจังซี่นะ
ควานครับควานควานเปาะเปาะเปาะ
ใส่ค้อนเจาะ
มีดจอจะว่าค้อนทุบ
เปาะเปาะ ควานควานควานทุบ
<laughs> ใส่นั่นนะครับเด้อมีดตัดเล็บนะครับเด้อง่ายดึงเอาปึ๊ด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 มีดตัดเล็บ <laughs> มันจะมีเห็นบ่ง่ายๆเจาะเปิดฝากระป๋องอะครับ
อ๋อ อ๋ออันนี้ได้ควานเนาะ
อันนั้นมันสิพับตรงนี้ครับเก็บตรงนี้เบิดเลยมันสิบ่มีบอยห้อยบาทมัน
โอ้
สิเนียนกิ๊บเลย
มันสิมีหม้องไอ้
แม่นเฮางัดกึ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 ดนิดเดียวล่ะครับ
อ๋อครับ
เนาะมันสิง่ายกว่ากันเจาะเนาะ
ครับมันหม้องมีตาเลียมมันสิมีหม้อง
แต่ว่าตอนนี้ครับเนี่ยมองนี่เนาะนี่กระป๋องนี่ครับกระป๋องนี่คันเป็นกระป๋องหัวอาหารหรืออย่างจริงๆก็คือในตอนเจาะเฮาสิ ให้มันหุยฟิตแล้วก็ทุบลงนิดนึงนะครับส่วนใหญ่น้ำเนี่ยเอาแก้วนึงมาใส่ข้างบนเพราะว่าจักพักนี่เขาจะดึงกระป๋องทิ่มได้ครับตัวใดดื้อดึงกระป๋องดึงน้ำเฮียคุ้มหมด
อืม อืม
เนาะนี่คือมันรวมครับนี่ยกขึ้นได้
อ๋อ มันหลวมมันบ่
นี่มันรวมครับมันรวมแต่ตัวใดบ่ดื้อก็กินได้อยู่แต่บางตัวดื้อก็คืองอมทิ่
อ๋อ อืมอืมครับครับครับ
มนะครับเนาะประมาณเนี้ยแบบนี้ก็คือ ต้นทุนถูกประหยัดมากๆแต่ว่าตอนที่เฮาเลี้ยงหลายๆตัวประมาณกับเป็น50บ่อขึ้นไปเนี่ยก็รู้สึกจะเริ่มเมื่อยพอต้องมาเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนนี่ตลอดแต่ว่าคันเริ่มต้น10บ่อ20บ่อเนี่ยมีปัญหาเฮามีเวลาอยู่แล้ว
มันก็สิ อ๋อครับ ครับ ครับครับ
แต่ได้ข่าวว่าคุณพ่อตื่นมาตี 3ตี 4ก็บ่มีปัญหาหรอกครับ
ก็ตื่นแต่เช้าอยู่
<laughs> โอเคดีครับเนี่ยนี่มองนี่ก็ใส่อาหารใส่ข้าวเปลือกได้เนาะนี่ก็ใส่หัวอาหารได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ผสมกันได้เลยครับว่าน่ามีปัญหาอย่างเนาะ
ครับผม
โอเคครับ เอาลงเลยครับบัดนี้เนาะเก็บลงเลย ระวังหนูกัดด้วยครับเด้อหนูคันจะเดินทางมาห้องกอดๆใส่เจ้านะ <laughs> นี่นะครับ โอเคนะครับ วันนี้เป้าหมายครับเป้าหมายที่เฮ็ดอะครับเป้าหมายที่เฮ็ดหนูมันจักบ่เนาะเลยเฮ็ดหยังจังไดครับผมเนี่ยเป้าหมายที่ แนวคิดที่กลับมาอยู่บ้านแล้วก็คิดตอนเนี้ยคิดเฮ็ดอย่างเนี้ยครับในอยู่บ้านครับผม
ก็ ว่าสิเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ปลูกผักนำครับแต่ว่าเป้าหมายหนูก็ว่าอยากได้จัก100บ่อแหละครับสิค่อยแบบว่าค่อย
อ๋อ
หันไปเรื่อย
ครับผม จริงๆก็เฮ็ด หลายอย่างก็ดีกว่าเนาะส่งเสริมกันไปนะครับแต่ว่าต้องเฮ็ดอย่างยังไงเป็นงานหลักอาชีพหลักก่อน
ๆครับครับผม แม่นครับ
แล้วจังเฮ็ดเสริมไปเรื่อยๆเพราะว่า เงินพวกหนูพวกเป็ดพวกไก่เนี่ยมันเป็นเงินรายวันเป็นเงินรายเดือนนะครับเป็นเงินรายวันไปเรื่อยครับ
ครับผม ครับ
เนาะมันเป็นสัตว์เล็กที่ว่าสามารถขายได้ตลอดเนาะปลูกผักอยู่นี่ก็พื้นที่ค่อนข้างดีครับพื้นที่ก็หลายอยู่ขยายได้หลายอยู่ดอก
แม่นครับ ครับ
<laughs> โอเคครับถ้ามีคนสนใจอะครับ อยากที่จะเลี้ยงหนูอยากจะมาชมหนูอยู่นี่สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้บ่ครับ
เข้ามาได้เลยครับ
ครับอยู่นี่อยู่ไสครับผม
อยู่นี่คือบ้านน้ำมูลตำบลโนนสารอำเภอกระนวนครับผม
ใจเย็นครับบ้านนามูลตำบล
ตำบลดุนศาสตร์
ดูนศาสตร์
อำเภอกระนวน
อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นขอเบอร์โทรหน่อยครับ
เบอร์โทร 0813620068 ครับ
081 362
0068
0068นะครับ
ครับ
ท่านใดที่สนใจอยากจะเลี้ยงหนูอยากมาชมครับวิธีการเลี้ยงหนูเนี่ยครับอยู่ข้างนอกบ้านแบบนี้เนาะนะครับอยากมาเริ่มต้นเบิ่งก็สามารถเข้ามาศึกษาได้อยู่นี่นะครับเนาะ
ครับครับ ครับผม
นะครับมาหาคุณพ่ออย่างเนาะครับเนาะ
พ่อจินดาครับ
พ่อจินดานะครับเนาะ
ครับ
วันนี้มีหยังอยากฝากถึงท่านผู้ชมบ่ครับหรือมีเคล็ดลับดีๆครับ
ก็
ฝากท่านผู้ชมบ่ครับ
เคล็ดลับมันก็บ่มีหรอกครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่มีแต่ขอคำแนะนำเท่าละพวกที่เลี้ยงนำกันก็นั่นเพราะว่าผมก็เพิ่งเริ่มต้นใหม่นะ
ครับ ครับผม
ผมก็บ่รู้ก็มีหยังดีๆก็ผู้มีความรู้ก็มาแนะนำผมนำแหน่
ครับผม
มันเริ่มต้นใหม่มาจั่งซี้
ครับ โอเคนะครับ วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิเพลินเทนกับคุณพ่ออย่างเนาะ
พ่อจินดาครับ
พ่อจินดาขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม
อันนี้แล้ววะ นี่ครับ อันนี้ก็คนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จครับ สวัสดีครับ ชื่อคุณแม่อะไรครับผม
แม่สง่าค่ะ
แม่สง่าครับอยู่นี่อยู่ไซครับผม
อยู่บ้านน้ำมูลค่ะตำบลดอนสารอำเภอกระนวนค่ะจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับ ครับ วันนี้ ผู้ใดเนาะเป็นคนริเริ่มอยากเลี้ยงหนูก่อนหมู่บัดนี้เนาะ
คุณพ่อค่ะ
คุณพ่อ
จ้ะ
พ่อคุณพ่อว่าอยากเลี้ยงหนูเจ้ารู้สึกจังไหนนะครับผม
ที่แรกอะห้วยมันสิแม่นบ่ล่ะพ่อก็เลยว่าสิมีผู้ซื้อกินบ่ล่ะพ่อก็ว่า
เออ ครับ
ก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเพิ่นก็เลยว่าอุ้ยมันต้องมีล่ะเนี่ยเบิ่ง
ครับผม
ฟาร์มหนูพุกชัยภูมินี่แม่เบิ่งดูนี่พ่อตามเพจมา2 ปีแล้วเพิ่นว่า
<laughs> ไอ้เบิ้งบันนี้ร้อนเลยวันเนี่ย
บัดนี้ก็เลยว่าซั้นแม่บ่มีทุนให้พ่อหลายเด้อมีทุนแค่ยิบๆก็
ครับผม
เลยว่าส่ำใดก็เอา
โอ้ยิบยิบนี่ยิบยิบนี่ลงประมาณ40-50บอว่าแม่นยิบยิบแล้วครับเนี่ย
ยิบๆก็เลยว่าจั่งซี้เพิ่นเลยว่าก็เลยโควิดก็มาพอดีก็เลยพากันตัดสินใจก็เลยว่ากลับบ้านก็กลับ
ครับ ครับผม
3ยังมีครับบอก
ก็ตอนนี้กำลังมีแห้งนะไม่เฮ็ดหยังก็มันก็ดีกว่าเฮาตอนมามีแห้งนะครับเนาะ
9 7
จ้า
ครับ สุดท้ายจริงๆอยู่กรุงเทพจังได๋ก็ต้องมาอยู่บ้านคือเก่าล่ะครับเนาะเฮามาเริ่มต้นนะ
แม่นลูกก็อยากให้มาอยู่บ้านก็เลยว่าเดี๋ยวลูกผู้หนึ่งก็อยู่ใต้ผู้หนึ่งก็อยู่ปราจีนจ้ะ
ครับ ครับมีหยังสิฝากขอลูกบ่ครับ
อ้าวก็ที่ว่าพ่อกับแม่ดีใจหลายๆที่ลูกสนับสนุนแบบนี้ก็ใส่ลูกสนับสนุนต่อไป
ครับผมอยากได้เดือนจักแสนครับผม
โอ้ย
อยากได้จักลูกอ่ะ
ก็อยากได้หลายอยู่ลูกนะบ่อยากได้จากลูกเด้อยากได้จากฟาร์ม
<laughs> อ๋อโอเคครับผม
จากลูกเพราะว่าลูกเขาให้ทุกเดือนอยู่จ้าลูกให้กินอยู่จ้า
อ๋อลูกได้ทุกเดือน ครับครับผมขอบคุณครับ
จ้า
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง